นั่นละพี่น้องเลยครับทหารเพิ่นว่า อากาศเปลี่ยนแปลงเพิ่นมามาดอกว่าซั่นเพิ่นก็คิดฮอดคือเก่าแล้วล่ะพี่น้อง
ได้แล้วได้หลายดิ
โอ้ผมตื่นเก้าโมงครึ่งแล้ว
อืม
พี่ยามกลับอีก
ได้ไหม
หกสิบเจ็ดสิบห้าจูโลด
แสดงว่ากลับไม่หมาน
เอาบ่
สักรอบนะนับกัน นับทีละสักรอบไปยก
ได้แล้ว
เขาเพิ่มไปสองรอบ
นั่นรอบแรกไม่ได้นับไว้
มีเดี๋ยวมัดเลย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาสักเก้ารอบสิบรอบไปเลย บั้งไฟเขาใหญ่ไหมนี่
น้อย
น้อยเลยใหญ่แต่หัวละ แนมดูเหมือนจะเจ็ดโลไม่ถึงเลย ของเรามันใหญ่กว่าจริงๆด้วย แต่หัวเราเล็ก
ถูกไหม
บักนัดเอ้ย
ขอน้องมาฝากหน่อย
เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวดู
เครื่องมันมันบ่เย็น ลูกชิ้นเลยเลยแซ่บเลยแต่น้ำจิ้ม
อย่าทำหกนะ
ได้แค่หางมันเองเด้เหมือนกุ้งมันตรงเลยว่ะ เอาแค่หางครับมาให้
เอาก็ไปนอนเจอที่บ้านได้สองร้อยผ่านไป
ได้เลยได้เลยได้เลย
เอาเลย เอาแล้วตรงปีมันนี่ ตามมาก่อนเด้อ
กันคือเก่า
ของ ลุงพี
ก็รัดนี่เลย ตัวคุณดัน
อันนี้ของการ์ดเหรอลูก
การ์ดอยู่บ้าน
อ้าวเหรอ
การ์ดอยู่บ้าน
การ์ดประเพณี
น่ารักจังเลย ของการ์ดอยู่บ้านอีกแล้ว ของการ์ดแล้วกี่บ้างนะของการ์ดอ่ะ
บ้างเดียว
กี่บ้างไม่นั่นขึ้นแต่ว่า
ของมึงซื้อไปแล้วนะ
ลูกไปไหนวะ
ยังไม่ได้อัดของกัดยังไม่ได้อัด
ฝากเขาเรียน
ถ่ายไปให้ฟองดูใช่ไหม ถ่ายไปเลย มาดูบั้งไฟ โอ้โห วันนี้เล่นกี่บาท
เล่นกี่บาทน้องล่ะ
สาม
สามร้อยครับพี่ ไม่มีตังค์ครับพี่
เงินเดือนยังบ่ออกต้องรอโบนัสก่อน
ถามโบนัสก่อน
มึงจงไว้แข่งน้ำเฮาน้ำหนา
ยังโมโหเลยว่าระวังโบนัสกับเจ้าของอย่างสิออกกันกัน
อยู่
ชิงออกก่อนมันหลุด
ที่หอดอยู่แล้วเลย
ใครเป็นคนแบกการ์ดเหรอ
แบกไว้อะ
เอา เฮ้ยนี่ใช่ไอติม นี่เหนือบอกข่าวค่ะ
มา
ถ้าบางไหนทานก็จะกินเยอะมากค่ะบางไหนทานก็จะนา กับข้าว ไป
ไปไปตีตัวเอาไฟไปถึงก่อนเอา
ถึงเรามาสองบ้างแล้วก็ต้องมันหมาน
เอานั่นไป
เอาอันนั้นลูกเอาไปสะเดา
เรียกมาเขาเดียว
แกที่ดีได้ครับ
เป็นทหารเลยวะ
เอาเริ่มได้ครับสองบังสองหาง สุดยอดลูกสีบ้างครับ หกสิบแพ้เดียว
มามา
แล้วอีกบ้างนึงครับซับตาหันแทนพันแท้ครับหกสิบห้าแพ้เดียว เอาเริ่มไว้ดูนะครับสองบังสองหาง ท่านกับพี่น้องเลยครับทหารเพิ่นว่า อากาศเปลี่ยนแปลงเพิ่นมาดอกว่าซั่นเพิ่นก็คิดฮอดคือเก่าดอกนะพี่น้อง อ่าช่วงนี้เพิ่นมีบั้งไฟเพิ่นก็มาซอยขอบคุณหลายๆแต่เราซอยเนี่ยไปหาจูนเรียนไม่ซื้อดอกหรอ ครับ จับทหารไม่แค่พร้อมแล้ว ที่มาแท้เนี่ยขอจับทหารเป็นโชคดีพวกหมานนำหนึ่งสองสามไป
ไปไปนอนอยู่ก่อน เออเขาต้องลงมาแบบนี้
เอาละมือให้กับคุณแม่นะครับแต่ว่า แม่พ่อก็เห็นจักสิเป็นจังได
ฐาน ฐานมันไปนู่นหมดเลย
ลูกพ่อและพี่น้อง
นี่ละ
จับทหาร
เดี๋ยวเขาต้องรอให้กรรมการบอกก่อนว่ามันสิลงมาตอนนี้ยังลงมาตอนนี้ ตอนนี้คือให้ มันก็จะ ก็จะ
วันนี้เมฆก็เมฆกันมีซะดอกลงมาได้บ่ จังหันล่ะ
เจ้ากับพี่น้อง เป็นตั้งบั้งไฟเป็นร้านนี้มาก็นี่เดี๋ยวรู้ ตั้งนี้ครับ
นี่แหละ
ก้อนมันไหลย้อนมานี่แหละ
ก้อนก้อนใหญ่นี่
แน่ไม่เห็นเด้อ
ก้อนไฟน้ำมีก้อนนี่ละสี
เห็นแล้วบอก แล้วพี่เต๋า
เป็นยังสี
นอนบ่นอนบ่
กลางก้อนดำกลางก้อนดำ กลางก้อนดำไง อ๋อเห็นแล้วชัดเจนแล้ว ชัดเจนแล้วชัดเจนแล้ว
สูงกว่าสัน
เท่าไรแล้ว
เห็นแล้วไป
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
อะไรวะ
อุ้ย
หนักได้ไหมได้ไหม
มันเบาวะ
นี่นี่นี่ไว้มัน
โอ้ยมันผ่านอยู่แล้ว
โอ้ยสองอีพันแล้วเนาะสองอีพันแล้วซ้ำนี่ไม่ได้กิน
ตาเปล่านั่นเห็นอยู่เว้ย
ผ่านผ่าน
โอ้
สามร้อยหมดแล้วนี่
ไหลเร็วเด้นวล
เออไหลเร็ว
ไป
มันปไหลไปน้ำร่มด้วยน่ะ
ไหลไปน้ำลม
เห็นบ่เตี้ย
เห็นบ่ บอกว่านะ
บ่เสียเงินบ่เสียเงิน
ได้เว้ยได้เว้ย
เออขวางมาดิขวางขวางแล้ว
สิเขาพระอาทิตย์แล้วสิเขาพระอาทิตย์
ผ่านบ่ผ่าน
ผ่านผ่านขวางแล้วมันขวางแล้ว มันเลี้ยวกับจริงแต่มันขวางแล้ว
แต่มันมันไปกับอันนี้เนาะ
แล้วหกสิบห้าน่ะ
โอ้โหลมแห้งมากเลยได้นี่
เห็นบ่บอกแล้วไปโต๊ะกับเราไปกิน
แม่งลงยางไว้เลย
เออมันลงเร็วมัน
แต่แต่ขวางดีขนาดโอ้นอนดี
เรามันเลี้ยวบ่ติด
สองสาม ปึ๊บ
ปิ๊บ เท่าไหร่
โอ้
ผ่านโอ้โหแค่สิบวิ